เนี่ยลองไป layline ด้วย barbara 4ไหมลุงอยากรู้มากเลยมันจะเป็นยังไง
ได้เลย
みんなを守るからね。
<laughs> เออ
พูดมากเลย
ดีดี แล้วเดี๋ยวลุงจะตัดคลิปไว้ว่าเป็น girl group เป็นลง layline กัน ไป layline layline ตัง layline ตังสักรอบหนึ่งครับ นี่ไงอยู่ข้างล่างมอนสตราร์นี่แหละ
ผมโบราณ เอาไว้
แต่ถ้าเกิดว่าเปิดมาแล้วมี เราจะโชคร้ายขนาดเปิดอีกรอบนึงแล้วเจออาบิสเมดน้ำไหม <laughs> ร้องไห้เลยนะ ร้องไห้เลยนะวิ่งหนีอย่างเดียวเลยนะ
ถ้านี้เป็นตัวไทย สบายสู้ได้
พูดได้นี่ลอง
มันจะเป็นบอลไทย ราตัว ราสี่ตัว
barbara、行くよ。
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
แล้วก็จุดไฟเผาเพื่อนเฉย สงสารน้องเมะ
โอ้โหไฟจุดได้ไฟแรง
元気出してよ。
ลุงจุดไฟเมื่อกี้นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ลายเฉย
ลุงคนจุด ลุงมีไฟแช็ก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ลุงโยนทิ้งไปแล้ว
ลุงจุดไฟเมื่อกี้
元気出してよ。
นี่
ミュージックスタート。
เดี๋ยว
โอ้ โหแรงอ่ะ
เอาละ ตัว
นี่หิวเลยหิวเลย เราจะไม่ตาย
ยอดเลยตีเราแข็งแกร่งสุด
ตีเราแข็งแกร่ง <laughs> เรา
มีไฟ
จะไม่ตายเราจะไม่ตาย
มองจากบอลน้ำ
ไม่ได้นะถ้าเราตายนี่คือเราจะ
ได้แล้ว
ถ้าเราตายเราจะเสียหน้ามากเลยนะเราคือ barbara 4ตัวนะ
みんなを守るから。
โอ้โหไม่ติดคิวเลยติดรถ
สายลุงสายลุงเต็มจอเลย
กี่ครั้ง
みんな頑張ってね。
ไม่ต้องห่วง
みんなを守るからね。
เฮ้ยชนะเฉย
โอ้โหชนะได้ ที่แข็งแกร่งที่สุด
<laughs>
เจอบอลธาตุน้ำนะ
みんなを守るからね。
เสาอะไรครับ
よいしょ。
นู่นนู่นตรงนู้น
อ่า
ขึ้นไป
น้อยอ่ะ หาไม่เจอเดี๋ยวลุงขอดู
みんなを守るからね。
เควสแป๊บหนึ่งเด้อว่าจะไปทำอะไรกันต่อดีครับ เนี่ย layline อีกสัก3 ครั้ง เราจะเจอน้ำไหม <laughs>
เอา
ป่ะป่ะป่ะ
บาร่ายิงอยู่
อย่างน่ารักเลยแก๊งbarbara เนี่ย
อันนี้ก็ใส่อยู่ ไม่ใส่
เฮ้ยไม่รู้อ่ะ
เนี่ยมันมีใส่อยู่อ่ะ เป็น ก็มาสู้เขาอย่างไร แต่จริงนะ หน่อย ไม่จริงเลยอ่ะ ทีเดียวเอง
ใช่ได้พร้อมแล้วบอกนะ
สองแก้ว
เอ้า เปล่า มาแล้ว
ミュージックスタート。
ที่เวลาเวลา
อืม
ไม่โดน เลือกของบาร่าแล้วกัน
เอามาเป็น damage ใช่ใช่ใช่
ミュージック
ตอนแรกอะ
みんなを守るからね。
ปันใจไปน้องโมนานะ แต่พอน้องbarbaraทำได้ขนาดนี้นี่สงสัยต้องคิดใหม่แล้วมั้งเนี่ย
痛い。みんなを守るから。
มาไหม ก่อนหัวเขามุดไปเลย
อุ้ย
หลบว่าจริงๆเลย
แม่ เป้าพันแน่ ชอบอะ ชอบแกงน้องbarbara หน้าจอ มีแต่สายลุง
ไม่ต้องเอาแล้วงูเต่าเอาบาบาร่าดีกว่า
เฮ้ย
เมื่อกี้ยังห้ามอยู่เลยนี่ดูแล้วอะ
เออน้องกี่ ยังไม่ห้ามลุงแล้วเหรอ
อยู่
โอ้ลืมไป stamina หมด รอดไหมเนี่ย
ตก เร่งเร่ง
ไม่รอดแน่เลยทำไงด
ผมกำลังจะตกอยู่ไม่
ี
ผมไม่ทนแล้ว
ช่วยด้วยไม่นะ
ลงเต้น ลงที่ต่อไม่ได้แล้ว
<laughs> ทำไงอ่ะ
ผมจะช่วยอยู่
นี่
สู้
と。
เย่ เราจะรอดไหม
สบาย ได้อยู่
<laughs>
元気出してよ。ミュージック。
เอ้ยอาบิสเมดน้ำไม่ใช่อาบิสเมดสิ ตัวอะไรนะ เดี๋ยว มันมีตัวเมดที่ถือไม้เท้าน่ะ อ๋อธาตุลม
元気出してよ。
อุ้ย
barbara、行くよ。
อยู่ก่อน
いや。
อ้าวสวัสดีครับพี่ทารุ
ผมข้ามมังกรปุ๊บช่วยใส่ช่วยน้ำฝั่งมังกร
เฮ้ยทำไมคุณฟุกแบบนี้
元気出してよ。
ไปฟาร์ม
เฮ้ยคุณทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ
แต่ว่าสีม่วง
เอาล่ะ เย้ วันนี้แบบว่าคึกครื้นมากเลยนะครับคุณน้องๆอยู่กันครบเลย
เออวันนี้มาครบเลย
แล้วผมก็แบบ เล่นกับน้องๆนี่สนุกมากเลยผมเล่นแก๊งbarbara กัน
ทำอะไรกัน
เอา <laughs> แก๊ง girl group วันนี้ girl group แผงฤทธิ์ เราไปฟาร์ม dungeon มาอย่างยาวนานแล้วเราก็ เอา barbara ไล่ตีทุกคนทุกมอน
เอาตัวใหญ่ลุมตัวข้างล่างอ่ะ
ไหนไหนอะไหนอะ
เนี่ยมันนั่งอยู่ การมัน
โอ้ย
みんなを守る。
สู้เขาสู้เขา เย้แล้วทำไมวันนี้คุณทารุมาดึกล่ะครับ คุณติดงานเหรอ
มีไป ตัดขนหมา
<laughs> ไปบำเพ็ญความดีนี่เอง บำเพ็ญประโยชน์
よっと。
มาด้วยงานเข้าด้วยเลย
เสียงยังเหนื่อยอะ <laughs> เสียงยังเหนื่อย โอ้ อุ้ย กดไลน์ไปแล้ว
มีความอะไร
ฟาร์ม layline จ้า ว่าจะทำ quest layline แต่ว่าเลซินหมดแล้วแหละหมดพอดี
ยิงเลย
แล้วเราก็วิ่งเล่นกันนิดหน่อย
แล้วผม ฟาร์ม ไอ artifact เกือบทุกวันใช่ป่ะ
อ่ะ
จนไอ้ฝรั่งที่มาช่วยผมบ่อยๆอ่ะ มันก็ถามว่า เมื่อไหร่จะใช้ condense
高いところに行けば声が遠くまで届くのね。
อะไรนะ condense เป็นอ่ะ เออ condense resin เป็นผมก็คืออะไรวะ
冒険者協会に依頼を出そうかしら。
ก็เลยไปหาข้อมูลมาอ๋อ มันทำให้แบบว่าลงดันครั้งเดียวได้เท่ากับสองรอบ
อ้าวจริงเหรอ
เออฝรั่งบอกว่ามันประหยัดเวลาตั้งครึ่งหนึ่งแต่ว่าคุณต้องไปทำ ภารกิจ ชื่อเสียงของ ลีเย่ก่อน
อ๋อ
ให้ได้เลเวล 3มั้งแล้วมันจะมีสูตรมันเอาเรซินที่เรามีทุกวัน ไปอัดเม็ดได้ แล้วคุณก็มากด layline หรือว่ากด dungeon เนี่ยมันจะเท่ากับคุณทำสองครั้ง
อ๋อ
โดยการทำครั้งเดียวก็แปลว่าสมมติว่าผมต้องลงกี่รอบอะ160คูณหาร20เท่าไหร่6รอบใช่ป่ะ
อ๋อ
ก็เหลือลงแค่3รอบเลย
อ่า ถึงจะงงๆแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูได้
ไม่งงก็คือคุณไปทำชื่อเสียงของ ลีเย่อะทำเฟซชื่อเสียงอะ
อ่ะฮะ
ของลีเย่แล้วเดี๋ยวมันจะปลดล็อกสูตรมาเอง
อ่า
พอคุณได้สูตรปุ๊บเดี๋ยวคุณจะได้มันจะเป็นมันเคยแถมมากับ quest ไหนไม่รู้อะคุณเคยลองใช้แล้วแหละ มันจะเป็น เรซินแบบเป็นลูกกลมๆเออ
ผมเห็นแล้วผมไม่เคยลองใช้เพราะผมเป็นสายประหยัด
เออ ซึ่งมันสะสมได้สูงสุด3 เมตรไง
เก็บทุกอย่างเลยประหยัดไว้
มันสะสมได้สูงสุด3 เมตรคุณก็เลยแบบว่าเออ
ถามไหมล่ะ
เสร็จแล้วก็สมมติว่าวันนี้คุณจะฟาร์ม artifact หรือคุณจะทำแบบ layline อย่างเงี้ย คุณก็ไปอัดเม็ด แล้วก็ไปฟาร์มมันก็จะประหยัดเวลาคุณในการที่คุณจะต้องวิ่ง6 ครั้งหรือ3 ครั้ง
อ๋อ
เอาแล้วก็เอาเวลาที่เหลือไปทำฟาร์มอย่างอื่นไงแต่ว่ากิจกรรมแต่ว่ามันมีคำว่าแต่ว่าไงกิจกรรมที่ต้องฟาร์ม layline 3 ครั้งช่วงเนี้ยมันต้องใช้ธรรมดาห้ามใช้อัดเม็ด
อือฮึ
คุณต้องฟาร์มใช้ธรรมดาแบบทีละ20ทีละ20อะจะได้
อือฮึ
เผื่อแบบเอ้ยบางคนไม่รู้ไงไปอัดเม็ดปุ๊บไปลงปุ๊บอ่ะ ของไม่คูณสองให้
โอเคขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่มาสนุกกันวันนี้จ้า ยังไงดีเราจะไปช่วยพี่ทารุต่อไหม
みんなを守るからね。
หรือว่าน้องๆจะนอนกันแล้วยังครับ
ลงสามได้ คุณลงหมดเลย
โอ้ผมลงหมดเลยวันนี้สนุกมากไงผมก็แบบกด
เออเยอะเลย
ผมก็เหมาแบบเละเทะเลยลงแบบเท่าที่อยากลงอ่ะเอามันนะเอามัน
え
สามครั้งแล้วก็ลงไฟรอบนึงแต่เอ้ยลงนี้ลงนี้ มีลงไฟ
ก่อนจากกัน
ไปแล้วเหรอ
เปล่าก่อนที่เราจะน้องๆจะออกไป <laughs> ถ่ายรูปแก๊ง barbara อีกรอบ <laughs> ผมชอบแก๊ง barbara มากเลย
きっとみんなまだ頑張っているんでしょ？だったら私たちも怠けてられない。そうだよね。
แล้วมันคือbarbara สี่คน
ใช่ <laughs> แก๊งอมตะ
แล้วเอาbarbara มาฟาร์มเลย
いや。
ใช่เราใช้barbara สี่คนเราก็จะไม่ตายเลยทุกคนก็จะไม่ตายไงไม่มีใครตาย
เอาก็
え
ดูด้วย
ミュージック
เย้เฮ้ยเอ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 ้ยภาพนี้ภาพนี้ภาพนี้จับมือกันจับมือกัน
スタート。
สวยๆนี
きっとみんなまだ頑張っているんでしょ？だったら私たちも怠けてられない。そうだよね。
่ เย
แล้ว
้
ผมไปเห็นเกมที่น้องเมย์ถามแบบ
อ่ะ
เป็นเกมจีบสาวเหมือนสมัยก่อนนะคุณ
เกมอะไรเอ่ย
คุณเคยเล่นเกมจีบสาวไหม นะ
เคย
เออแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแนวแบบอารมณ์แบบว่า
いつになったらお姉ちゃんみたいに
ปั้น ปั้นตัวผู้หญิงอ่ะ
背が高くなるんだろう。
ปกติเกมจีบสาวมันจะปั้นตัวผู้ชายใช่ไหม
อืม
อันนี้จะปั้นตัวผู้หญิง ว่า ให้ไปเรียนหนังสือให้ไปเล่นกีฬาอะไรแบบ
อ่า ยอด
ใช่ไหมใช่ไหมเออ
ไป โอเคครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับว่า เป็นกำลังใจให้พวกเราสองลุงนะครับลุงใจดีนะครับกับทารุรามกนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยเด้อ แล้วก็น้องๆหลายๆคนนะครับก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับเก่งไม่เก่งก็ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าเก่งก็ ฮะ ถ้าเก่งก็เข้ามาช่วยแบกลุงหน่อยแต่ถ้าไม่เก่งเนี่ยบอกลุงเดี๋ยวลุงพาไปนี่ ผ่านดันร้อนๆผ่านดันร้ายๆนี่ โอเคสวัสดีวันนี้ก็ลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับทุกคน